ในอาทิตย์หน้านะคะศุกร์ที่ 26 ค่ะ เราก็จะมีอายุครบ 51 ปีแล้วนะคะ เรามีสกู๊ปย้อนวันวานไปกับดาราของช่อง 3 นะคะ มีความประทับใจอะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็เป็นของมิวนิษฐาค่ะ
8-9 ปีมั้งในช่อง 3 ที่มิวอยู่มา ไม่ได้คิดมาก่อนว่าวันหนึ่งเราจะได้มาอยู่แบบเป็นนักแสดงช่อง 3 อะไรเงี้ยพอวันหนึ่งที่มันมาถึงตรงนี้ได้ก็เป็นอะไรที่แบบ เหมือนเขาเรียกอะไรภูมิใจ <laughs> ภูมิใจว่าเราได้แบบมายืนอยู่ตรงนี้แล้วอะไรแบบเนี้ยค่ะ คุณชายปวันรุตค่ะ เรื่องแรกก็จะเป็นแบบเป็นท่านหญิงอะไรเงี้ยก็จะเรียบร้อยหน่อย
ไหนว่าจะไม่ข้องแวะกับฉันอีก แล้วมาทำแผลให้ฉันทำไมคะ
แรกๆเข้ามาก็จะแบบค่อนข้างจะแบบเป็นเล่นเป็นบทแบบเรียบร้อยหน่อย โอ้ยมองย้อนกลับไปก็คือขำตัวเอง <laughs> อยากจะกลับไปแก้ตอนนั้นใช่แต่มันก็ได้เห็นพัฒนาการตัวเองว่าแบบ มันก็จะเห็นพัฒนาการอะพอมันแบบเล่นมาหลายเรื่องก็เห็นอะว่าแบบเราดีขึ้นเราดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เหมือนได้เรียนรู้เราได้โตเร็วกว่าแบบคนรุ่นเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องความรับผิดชอบเรื่องเวลา เรื่องของแบบการทำงานกับคนหมู่มากอะไรอย่างเงี้ย
อัปเดตผลงานนิดนึงครับ
เร็วๆนี้ก็คือเรื่องนี้เลยค่ะ ก็คือดวงตาที่ 3 นั่นเองค่ะ ก็เป็นเรื่องที่เรากำลังถ่ายทำอยู่ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่กองดวงตาที่ 3 นะคะ <laughs> ก็อันนี้ก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่มิวไม่เคยเล่นเป็นผีที่แบบมีความ comedy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นแบบอีก mood หนึ่งที่แบบ เวลาเรามากองเราสนุกทุกครั้งเลย Happy Birthday นะคะ 51 ปีแล้วนะคะ ช่อง 3 ขอให้แฟนๆ ช่อง 3 นะคะ ติดตามช่อง 3 แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ นะคะพวกเราก็จะพยายามผลิตละครผลิตคอนเทนต์ที่น่าสนใจออกไปให้คุณผู้ชมเรื่อยๆ นะคะ